ก็ประทับใจอ่ะพอนี้ก็มีโอกาสได้มานวดหน้านะคะที่สถาบัน The Magic Academy มาที่เราส่องกระจกนะคะว่าก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเออเนี่ยมีสิ่งอุดตันอยู่เนี่ยตรงจมูกอะไรอย่างเงี้ย ออกมาเยอะมากเม็ดใหญ่ ๆ เลยอ่ะเออมาที่สถาบันนี้แหละแล้วก็ร่องตรงนี้ลึกมากนะคะ แล้วก็หน้าตรงนี้ก็จะแบบ ตุมๆหน่อยนะเออแต่ตรงนี้ก็คือยกถูกยกขึ้นไปนะคะเริ่มต้นตั้งแต่เดรนต่อมน้ำเหลืองแล้วก็กดจุดอ่ะกดจุดทุก ๆ จุดเลย ไม่ได้ทำศัลยกรรม แต่ก็จะมีริ้วรอยร่องน้ำหมากตามวัยอะน้ำหนักมือเนี่ยคือสุดยอดเลยพิถีพิถันมากทุกขั้นตอน ก็ประทับใจอะพอปรับหมูเฮงด้วยนะ เออปั้นปั้นคางจับเหนียง แล้วก็ปั้นปั้นหน้านะคะยกกระชับขึ้นไป แล้วก็ซาบริเวณที่เป็นพังผืดอะนะบริเวณรอบดวงตาแล้วก็ยกยกด้วยทั้งฝ่ามือนะ แล้วก็ยกด้วยทั้งกัวซาคือสุดยอดอะ perfect จริงๆผิวอะฟูขึ้นริ้วรอยตรงเนี้ยนะคะดีขึ้นอะแทบจะไม่เห็น ริ้วรอยเลยนะคะ ตอนมานะคะหน้าผากก็ยังมีร่องอยู่ตรงนี้นะคะ
The Magic Academy โรงเรียนสอนนวดหน้าและสปาครบวงจร รังสิต ปทุมธานี คลองหลวง